มูลาบาหาสาแบบเริ่มเรียนภาษาไทยเล่มหนึ่งสถาบันพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาชายแดนใต้มหาวิทยายลายัยราชพัทยะลาบท ที่หนึ่งพระยันชะนะไทยกอไก่กอขอไข่ขอขอขวดขอคอควายคอคอคนคอคอระคัง คององูงอจอจานจอฉอชิงฉอชอช้างชอสอโซ่สอชอเช,ชื่อชอยอหญิงยอดอชดาดอตอปะตักตอ ถอฐานถอทอมนโททอทอพุเท่าทอนอเนนนอดอเด็กดอตอเต่าตอถอถุงถอทอทหารทอทอทงทอ นอหนูนอบอใบไมบ้บอปบอปลาปอผอพึ่งผอฝอฝาฝอพอพานพอฟอฟันฟอพอสำเภาพอมอมา้ามอยอยักษ์ยอ รอเรือรอรอลิงรอวอแหวนวอสอสาลาสอสอรือสีสอสอเสือสอหอหีบหอรอจุลารอ,ออ่าออหอนกคูกหอ